มาดูกันเรื่องของการบรรยายโครงการเตรียมความพร้อมด่านชายแดนเข้าสู่ AEC ของจังหวัดสงขลาของวันนี้กันบ้างค่ะ คุณกฤษดาบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะวันนี้ขึ้นบรรยายบนเวทีนะคะในการที่จะพูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมด่านชายแดนเพื่อรองรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยโครงการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้ารับฟังค่ะ โดยกิจกรรมจัดขึ้นวันนี้ค่ะที่โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคุณกฤษดาบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดขึ้นบรรยายพิเศษเรื่องของการเตรียมความพร้อมด่านชายแดนเพื่อรองรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในโครงการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อรองรับการเป็นประชาคมอาเซียนตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 21 พฤษภาคมทั้งนี้การบรรยายพิเศษในเรื่องดังกล่าวค่ะเพื่อเป็นการให้ความรู้แก่บุคลากรของจังหวัดเพื่อเตรียมรองรับการเป็นประชาคมอาเซียนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้บรรยายในเรื่องของระบบคมนาคมซึ่งได้กล่าวถึงปัญหาของระบบการขนส่งการแก้ปัญหาการสร้างทางเลี่ยงเมืองเพื่อเพิ่มศักยภาพของการส่งออกไปยังมาเลเซียของจังหวัดสงขลาอีกทั้งขณะนี้ทางจังหวัดสงขลาได้ทุ่มงบประมาณในการปรับปรุงด่านทั้ง3ด่านของจังหวัดด้วยงบประมาณกว่า 77,000 ล้านบาทซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการปรับปรุงระบบภูมิทัศน์โดยด่านที่อำเภอสะเดาทั้ง2ด่านใช้งบประมาณกว่า 1,000 ล้านบาทและการก่อสร้างด่านพรมแดนแห่งใหม่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลากว่า 600 ล้านบาทสำหรับในด้านการประกอบอาชีพค่ะได้สั่งการให้มีการจัดอบรมภาษาอังกฤษภาษาจีนและภาษามาลายูให้กับผู้ที่ประกอบการด้านรถประจำทางรถรับจ้างอาทิรถจักรยานยนต์รับจ้างรถโดยสารประจำทางรวมทั้งยังรณรงค์ให้ติดป้ายเมนูอาหารเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนรณรงค์ให้มีการทำความสะอาดร้านอาหารอยู่เป็นประจำส่วนในเรื่องของความมั่นคงได้มีการสั่งการให้เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจตราบุคคลแปลกหน้าวัตถุต้องสงสัยมากขึ้นซึ่งภาครัฐและภาคเอกชนได้รับมือกันเป็นอย่างดีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยเฉพาะ4 อำเภอชายแดนที่ติดกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณกฤษดาบุญราชค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาที่พูดช่วงหนึ่งบนเวทีบรรยายในครั้งนี้ค่ะ
เส้นทางจากหาดใหญ่ไปสะเดา มันก็มีทั้งเทศบาล มีทั้งอบต ส่วนใหญ่ที่เป็นที่ตั้งอบตกับเทศบาล เพื่อนก็จะไปติดไอ้ไฟเขียวไฟแดง ระยะทาง 45 กิโลเนี่ย เรามีไฟเขียวไฟแดงทั้งหมด 17 จุด เพราะฉะนั้นท่านขับรถไปต้องเหยียบเบรก 17 ครั้งอ่ะ รถมันเลยยิ่งติดมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพทั่วไป เอาแล้วพูดถึงเรื่องรถไฟอ่ะ เราเรียนมาตั้งนานใช่ไหมครับ รถไฟตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทำไว้ผ่านปาดังเบซาร์เข้าไปมาเลเซีย รถไฟสมัยก่อนเนี่ยเป็นที่ขนส่งสินค้า แต่ปัจจุบันเราก็เสร็จอีก เพราะรถไฟเนี่ยเราเป็นรางเดียวตั้งแต่ประจวบ แต่เดี๋ยวนี้ มาเลเซียเขาทันสมัยเขาเป็นรางคู่ เพราะฉะนั้นรถไฟไทยก็เลยมาติดแหงกอยู่ที่แค่สะเดา เราเลยขนสินค้าไปได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นที่สงขลาเสนอขอไปนอกจากจะขอมอเตอร์เวย์แล้ว เราขอรถไฟรางคู่จากประจวบให้ลงมาถึงสงขลาเพื่อจะต่อเชื่อมกับทางมาเลเซียเขานะครับ อันเนี้ย ประการที่ 3 คนที่ไปเจ้าหน้าที่ที่ไปอยู่ที่ด่านชายแดนทั้ง 3 ด่านนี้ด่านทางบกนะครับ ที่สะเดา 2 จุด กับที่ปะดังเบสกับที่นาทวี 1 จุด ที่นาทวีนั้น เราขอสร้างด่านพรมแดนใหม่ ราคา 600 ล้านเนี่ยเสร็จแล้วสวยหรูเลย มีบริการของตม.แบบ one stop service อยู่ที่ ด่านอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาแต่ว่าเนี่ยด้วยความเป็นระบบไทยๆเราพูดกันอย่างเปิดอกได้ ท่านรู้ไหมด่านชายแดนที่นาทวีราคา 600 ล้านท่านไปเนี่ยหรูหรามากเลย แต่ถนนจากนาทวีเข้ามาเชื่อมถนนใหญ่เนี่ย25 กิโลเนี่ยขอโทษสุภาพสตรีถ้าเกิดท้องสัก7 เดือน 8 เดือนจะไปนั่งถนนสายนี้คลอดทันทีเลย ก็แย่อีกตอนนี้เราก็พยายามผลักดันขอถนน 25 กิโลให้เชื่อมต่อด่านนาทวีเข้ามาที่ถนนใหญ่ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลมาที่เนี่ยพาท่านไปดูท่านก็อนุมัติ แต่พอรัฐบาลเป็นอย่างนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องกินแห้วต่อไปหรือเปล่านี่
นั่นเป็นการพูดคุยบนเวทีบรรยายนะคะของคุณกฤษดาบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาให้กับส่วนราชการที่เดินทางมาร่วมรับฟังการบรรยายจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการเตรียมความพร้อมการก้าวเข้าสู่ประชาคมเสรีอาเซียน ของจังหวัดสงขลาที่เราถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ ที่มีการเชื่อมต่อกับประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นประเทศคู่ค้าที่ค่อนข้างจะน่ากลัวสำหรับประเทศไทย